คุณรู้ไหมเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จคำตอบเดียวคือระบบค่ะ เพราะระบบจะช่วยคุณสามารถเติบโตได้อย่างมีคุณภาพ เหมือนพาหนะที่ติดสปีดที่คุณสามารถขับเคลื่อนได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ถ้าตอนนี้คุณยังไม่รู้จะเริ่มต้นวางระบบบัญชีภาษีบริษัทอย่างไร ตั้งราคาสินค้าก็ไม่เป็นกำไรที่ได้ก็แค่พอจ่ายภาษีเท่านั้น มาไขเคล็ดลับเพื่อสร้างระบบที่ดีสำหรับธุรกิจยุคใหม่กันค่ะ หลักสูตร Next Gen Control เป็นหลักสูตรที่ออกแบบมาเพื่อองค์กร คัดสรรคุณภาพให้ตอบโจทย์ในแบบที่คุณต้องการ เหมือนวันนี้ถ้าคุณต้องการสูทที่คัตติ้งเนียบๆใส่แล้วเป๊ะ หลักสูตรนี้ก็เช่นกันเมื่อได้เรียนรู้แล้ว องค์กรคุณจะเป๊ะ และเป็นไปตามที่คุณวางแผนไว้อย่างมั่นคง เพราะได้ออกแบบการวางระบบต่างๆ เพื่อรับมือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้น มีวิธีการประเมินผลการปฏิบัติงานของพนักงานได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรม มีข้อมูลเพื่อนำไปใช้ในกิจการประกอบการตัดสินใจทำให้องค์กรสามารถสื่อสารกันได้มากขึ้น รักษาคุณภาพสินค้าและบริการได้อย่างดีเยี่ยม ตัวอย่างประโยชน์ที่คุณจะได้รับมีดังนี้ ทราบถึงวิธีการจัดการบริหารความเสี่ยงในองค์กร และรู้วิธีการเตรียมแผนเพื่อรับมือความเสี่ยง รู้ระบบในการวิเคราะห์ป้องกัน สิ่งที่จะส่งผลกระทบต่อทั้งภายในและภายนอกองค์กร เข้าใจระบบการจัดการพร้อมทั้งวางโครงสร้างระบบบัญชีภาษีที่ดี ทราบถึงการบริหารจัดการข้อมูลภายในองค์กร และประโยชน์ที่จะได้รับเมื่อองค์กรถูกขับเคลื่อนด้วยข้อมูล หลักสูตรนี้เหมาะกับใครบ้าง ผู้ที่ต้องการเริ่มต้นวางระบบในธุรกิจ ต้องการวางโครงสร้างระบบเอกสารที่เกี่ยวข้องในการทำกิจการ ประสบปัญหาพนักงานภายในองค์กรทุจริตอยากปรับปรุงแก้ไข หรือผู้ที่ต้องการเปลี่ยนให้องค์กรสามารถขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจริงๆ ผู้บริหารผู้จัดการฝ่ายบุคลากรที่ต้องการจัดการปัญหาเรื่องของทรัพยากรบุคคล วางแผนเริ่มต้นสร้างทีมใหม่ ราคาปกติ 89,000 บาท ราคาพิเศษเฉพาะ 20 ท่านแรก เหลือเพียง 59,000 บาท จากประสบการณ์ด้านการวางระบบมากว่า 10 ปี และเจ้าของธุรกิจมากกว่า 1,000 บริษัทที่ไว้วางใจให้พลอยให้คำปรึกษาและดูแล มั่นใจได้เลยค่ะว่าคอร์สนี้จะตอบโจทย์คุณจริงๆ และได้ผลลัพธ์ตามที่คุณต้องการ ตัดสินใจได้เลยค่ะ เพราะยิ่งคุณตัดสินใจช้า ค่าเสียโอกาสของคุณจะแพงกว่านี้แน่นอน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 098-449-4246 ค่ะ